สบายดีวันนี้ได้อะไรกินจ๊ะ
ได้ต้มไก่ซั่วไก่
ซั่วไก่พี่น้อง โอ้ตักคนละถ้วยเลยใช่ไหมจ๊ะ
อืม
พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมากินกันเด้อวันนี้เพิ่งพักสดๆกันเลยโอ้ยคักจะไปพักมา มาพี่น้องมา ตอนอันลิลลี่เฮ็ดน่ะเพิ่นไลฟ์สดอยู่เลยบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องเลยกินกันเลยมาพี่น้องมา เอาพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมัน ซั่วไก่ฮะ
ซั่วไก่คนละถ้วย
ใส่บักนาว
เปรี้ยวๆ
ใส่บักนาวเลย
ใส่รสจะหมักเปรี้ยว
บ่
ตัวใส่สี่หน่วยนะ
บ่สมปานใด
ผสมช่ำ ผสมกัน คือว่าผสมนะ
น้องลิลลี่เฮ็ดต้มไก่ให้กิน เพิ่นต้มให้แล้วมันก็ไปซั่ว ใครเนี่ย มาวันนี้มากินข้าวพี่น้องข้าวเขาเหนียวเหนียว เจ้าคือบ่เอาลูกเจ้าไปล้างแข้งล้างขาพามันนอนบ่
เออเดี๋ยวเจ้ากินข้าวก่อนเพราะว่าพอจะทายไปกิน
ถอดออกเลยสุดมันน่ะ
เออถ้าเกิดความตอนนี้เนี่ยในห้องไม่เกิดเนี่ย
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ หมักอันนี้ก็เก็บข้างทางมาเมื่อวาน
มันมาอ่อนๆจะกินทางอะไรหลายเนาะ
อืม
ตกใจแบบ
อืม ผักเถิง ปลูก ปลูกผัก บ่มีแห้งคุดขนาดพี่น้องเอ้ย ดินก็แข็งแข็ง บ่จ้างรถเกตมาให้เขาง่ายดินขึ้นบ่วะ
จ้างพอได้แบบไหน
ห้าร้อยบาทแพงดอก
เขาเจ้าเห็นไหนก็ได้
อืมเดี๋ยวไปหาเขาเบิ่งก่อน เขาเนี้ยแบบนี้มาอื่นนะหนึ่งจะสู้เอาใส่กันเด้อจกออกเลย
มันเหนียวเลยนะ ข้าวมันนะ
อะไรลูก อืม
ว่าว่าส่วนมัน
แม่แท้ดูสิ ผีหลอกว่าซั่น
อืม
ดูสิเพิ่นก็บ่ได้ว่าดูสิดูอะสิ ผีหลอก อืม ภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง เออ พูดภาษาอะไรลูกแม่ไม่รู้เรื่อง
ภาษาการ์ตูน
เข้าไปอยู่ในห้องไปเสียงดังรบกวน
โอเคโอเค
อืม
ไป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 
ไปล้างแข้งล้างขาอยู่ในห้องเลยอาบน้ำอยู่เลย
ไปไป ไปเอาไหมลูก มีความสุขนะลูก
ล้างแข้งล้างขาก็เด้อถอดออกเลย
โอเคโอเค
มาเด้อพี่น้องเด้อจะขอจีข้าวหาอย่างดอกมันมีแต่เนื้อมัน ต้มซั่วน่องไก่ น่องไก่ซื้อมาแต่เฉยวะลืมละ
แต่ไม่คู่บ่บ่แม่นรถตัดบ่
โลตัส
อืม
ผักนี่ไปปลูกให้ขึ้นแล้วนี่มีหากความ
เป็นพระ
อืมปลูกก็ต้องปลูกใส่กระถางเอาลองเบิ่ง
ปลูกจากทางดังหน่อยเนาะ
อืม
อืม
ปลูกกระถางมาคิง เอาดินใส่เฮา
ต้องเอาปุ๋ยมาบ่แม่นต้องเอาฝุ่นมาได้จากอะไร
หน้าที่เขาไปมันน่ะแม่นแล้วหน้าเราแล้วไปกวดเอาโลดเราบอกขี้งัวนะ
เออมาใส่ต้นไม้หนึ่ง อืม จะแปลเอา
อืมติดก้น
อืม อืมอืม
มันคิงเลยกลับลาวพี่น้องถาม ถ้ากลับพร้อมมนพี่น้อง
ไปเที่ยวความจำมัน
ฝากไปพร้อมกัน ไปก็ต้องไปเบิดนำกันเบิด อยู่ก็ต้องอยู่นำกันเบิด พี่น้องบ่ต้องห่วงดอกนางคิงน่ะกินดีอยู่ดีอยู่ อยู่นำชาวมนกันนะ บ่ได้ให้ลำบากดอก กินหยังก็กินนำกันนี่แหละ ว่ามันกินกระปูแซ่บอ่ะ
อืม แซ่บ
กินกระปู
กินกลางกินกลางมันเป็นเบิดเลยกับกุ้ง
มันเบิดเนาะ กุ้งกับเบิดกระปู
ปลากับเบิด
จนจะตายกินเบิดเนาะพี่น้องแน่นท้องตอนแรกเรือปลาคลายบ่ได้ได้ว่ามันแพง
แล้วก็พื้นกินมันเบิดซะ
อืม
มันหลายโพด
พอกินอาหารก็บ่ได้แพงเกินไปดอกคำว่าแพงกันนะเบิดพันกว่าบาทพี่น้อง
ว่าคิดว่าสองสามพันอยู่
อืม
ได้บ่แม่น
ก็พันกว่าบาทปูก็ห้าร้อยกว่ากุ้งก็สามร้อยแปดสิบ ปลากระพงก็สี่ร้อย แค่นั้นแหละ
กินจนเบิดเที่ยงตับ
หอยแมงภู่ก็ บ่แม่นหอยนางรมบ่าวเพชรกินก็สองโตก็ร้อยหกสิบ บ้านเฮาบ่มีได้หอยสดๆแบบนี้
แล้วเขาผัดเขาผัดมีบอกแม่ บอกเลี้ยงกุ้งบอกเลี้ยงหยัง
อยุธยาค่ะ น่าเที่ยวอยู่พี่น้องค่ะ มันนั่นจังไดบุ เฮาบ่ฮู้หรอกหม้องท่องเที่ยว
แม่น หลายเส้นทาง
ขี้คร้านแล่นอ้อมหา บ่ฮู้จุดสิไปเที่ยวหม้องใดนะพี่น้อง อีกอย่างแม่มอนเราก็อยากเมื่อนำ เรามีธุระเรานำ ตอนแรกว่าสิพากันเที่ยวนะ แซ่บบ่
แซ่บ
พอเห็นหมอกระทิงอยู่มั้ง เขาจะกินตำเหนียงคือเขาตำมือน่ะเนาะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวมืออื่นบ่ตำกิน แต่ว่าท้องยังบ่ดียังบ่กินดอกกินแล้วเจ็บกระเพาะอยู่ มื้อนี้อยู่ได้น้ำกาแฟเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้ามันคือสินอกนี่ล่ะ อาบน้ำได้แล้วก็ช่วงไปส่งอีแม่อยากนอนอยากนอน
มันเหนื่อยเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
ขากลับไปซื้อกาแฟกินแล้วคือต้องมีแห้งไง เศร้าเจ็บหัวเลยได้ได้กินกาแฟแล้วเศร้าเจ็บหัวเลยพี่น้อง
อิ่มหรือยัง
อิ่มแล้ว
โอ้ยว่าสิอาบน้ำแล้วพี่น้องพอเงี้ยก่อน
แล้วอะไร
แล้วแล้ว โอเคพอดีเลยพี่น้อง
หัวแอกแอกอยู่หาอาบน้ำที่หัวแอกแอก
ฮะ แมนครับโอเค
สวัสดีค่ะ